อันนี้ผมรบกวนผมขอถามหน่อย อันนี้คือพี่ตามหลวงตาตั้งแต่ตอนไหน
ตอน ภูเก็ตเลย
ตั้งแต่ภูเก็ต
วันที่12
12 เดือนพฤศจิกา
อ่าใช่
อ๋อ ก็เพิ่ง
นี่ 1 เดือนพอดี
อ๋อ เพิ่ง อ๋อ ก็คือแบบเพิ่ง ตอนแรกผมนึกว่าตาม
นี่1 เดือนจากภูเก็ตมาถึงที่นี่
ภูเก็ตเหรอ
อืม
ตอนแรกหลวงตาท่านเดินยังไง การเดินคือเริ่มเดินจากอีสานมาใต้หรือยังไง ผม
ก็แกเดินมา6 ปีแล้ว
เดิน6 ปี
อีสานเหนือนี่ก็ใต้ครั้งนี้ก็เป็นปีนี้ก็เป็นของภูเก็ตนครพนม
อืมอ๋อ จะเดินจากภูเก็ตไปนครพนมเขาต้องผ่านเพชรบุรีอยู่แล้ว
แล้วก็ท่าน อ่า ใช่
อืม
ผ่านเพชรบุรีราชบุรีสุพรรณไปออกนู่น
อืม เดินเรื่อยๆ ผ่านวัดไหนก็จำวัดที่นั่น
วันนั้นก็ตกประมาณ30 กิโล
วันหนึ่ง30 กิโล มีแบบพักบ้างไหม
มี เช้า แต่ท่านฉันมื้อเดียว
ฉันมื้อเดียว ตามมาแล้ว พี่เปียกพี่เปียกเปียก เดี๋ยวใส่หม้อเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมขอขนกับพี่หน่อยนะ
ได้
เดี๋ยวผมขอไปหิ้วหม้อหน่อย
ผมชอบอยู่แล้วเนี่ยสายหม้อ
ใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้ออยู่แล้วเราต้องไปช่วยถือหม้อเพราะมันหนักสุด เราต้องไปถือของหนักหน่อย ของแร่ของแร่ขออนุญาต
โอ้ย ไม่ทราบเลยค่ะนุชตอนนุชเข้าไปคือ โกบอยนั่งอยู่นุชเลยไม่ได้ถามเขาเพราะว่าเขาคุยกันอยู่ นุชไม่กล้าไอ้นี่มากไงเพราะว่าผู้ใหญ่คุยกัน เดี๋ยวโกบอยเขาแจ้งในเพจอะค่ะ
ขึ้นครับผม
ใช่ค่ะ
ไอ้หนู ไปไหนลูก
ได้ไปกินข้าวขาหมู
ขึ้นรถไปเหรอ บ๊ายบายเจอกันนะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยเร็ว เจอกันนะ เจอกันนะ <laughs> ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถไปแล้ว <laughs> ตายตาย <coughs> เอ้าพี่โน้ตแย่งหม้อซะแล้ว เฮ้ยพี่โน้ตแย่งหม้อไปแล้ว
แอปแลบมันขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ไม่เห็นหรือว่ายังไง
เปล่า
เอาเลยเต็มที่
<laughs>
ได้ค่ะได้
เป็นทางของเขา
นุชไม่ได้อยู่หลายวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็น
จะแย่งกันตีหม้อ หม้อใหญ่ด้วยแหมแหม
สองร้องใหญ่เลยโอ้โห
โอ้โห หนู อยู่บนรถอยู่บนรถ อยู่บนรถมีอาจารย์บีด้วย อาจารย์บีอยู่กับใครครับ
หม้อนะหม้อนะไม่แตก
อยู่กับตาย
จาระบีแล้วก็อะไรนะ
พี่แหลม
บลาย
หน้าย้อมกลับมากเลยคิ้วอ่ะ
ย้อมแม่เขาก็บอกมาให้ย้อมดำ
มันมองแปลกๆอ่ะ ใช่ มันมองยังไง
แต่ผมย้อมผมไม่เป็นไง
นี่ก็ไม่เป็นเหมือนกันไม่เคยทำสีผมเลย
ผมไม่เคยทำไม่เคยย้อมผมย้อมคิ้วผมก็ไม่กล้าทำอ่ะ
ไม่เคย
ทำไม่เป็น
ทำสีผมเหมือนกัน
นี่ตองมา
ใช่ค่ะท่าทางจะยุ่งวุ่นวายอยู่ว่าพาไปด้วยไม่รู้ว่ายังไง สงสัยเจอพระอาจจะแบบอาจจะไม่ได้คุยก็ได้ ใช่ค่ะนุชจบบัญชีมานะคะนุชจบบัญชีแต่ว่านุชไม่ได้เป็นบัญชีนะแต่นุชเป็นเซลล์แต่นุชทำบัญชีได้หมด น้องเกียวอยากให้พี่อยู่หลายๆ
เฮ้ย
ปีใหม่อะค่ะพี่อยู่ได้10 วัน
เน็ตมึงสู้เขาไม่ได้ไง มึงใช้เน็ต8 บาทจะสู้อะไรเขา
เออ
เติมเน็ตสิใช้เน็ต
มาดามนุชหายไปนานคิดถึงจังเลยนุชไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะถ้ามานุชก็จะพยายามซับให้น้องเกียว โกต๋องทำงานกับเจ๊นุชไหมคะ โกต๋องเขาเป็นเจ้าของบริษัทอะค่ะนุ
เจ้าของบริษัทร่วมงาน
ชเป็นลูกน้อง นุชต้องทำงานเขาไม่ทำก็ได้
พี่น็อต
เขาคือเจ้าของเขาสั่ง
เนี่ยเด็ ที่วันนี้ใช่ที่ไหม
ใช่
ต้องให้พ่อ
ได้เป็นของเดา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 อ่ะ
เออ
เขาเป็นระดับ CEO
ผมก็ว่ากลิ่นคุ้นๆนะตรงนี้
นั่งทับไปแล้วใช่ไหม
แหม ไม่นั่งอย่างนี้ไง
อ่า
แหมกลิ่นคุ้นๆนะ
เฉียวหน่อยเดียวเองเส้นยาแดงผ่าแปด
ที่นี่เอง เขากินอะไรไปวะเนี่ย
ไม่รู้แต่มันมีกลิ่นอยู่นะเนี่ย
มีกลิ่นผมนั่งวิเคราะห์อยู่
อะไรใครเรียกกู
เมียพี่ต๋องสวยไหมคะ
ยกสักหม้อยกอยู่แล้วฮะเดี๋ยวรอก่อน
ประธานบริษัท555ใช่ค่ะคือเขาเป็นเจ้าของจริงๆนุชเป็นลูกน้อง เขาเป็นบริ
เฮ้ยห้าทีเสียงดังเสียงดัง
นุชเป็นลูกน้องเขาจริงๆ
เสียงดังเสียงดัง
เขาเป็นคนพูดแรงเขาพูดเขาสู้ไม่ได้หรอกนุชเป็นลูกน้องนุชเป็นผู้สุภาพ เขาทำงานไม่ได้หรอก
เนี่ยที่ผมมาตรงนี้คือผมจะมารอยกหม้อ
อ๋อเดี๋ยวผมถือกล้องให้มา
ผมจะรอยกหม้อเดี๋ยวรอหม้อมาก่อน ฮะ
เรื่องมากเอาสู้อะไรเขาเนี่ย
ฮะ
เรารักกันมา
ไม่ทันแล้วล่ะหมดรถแล้ว
รักกันมาตั้งแต่ 300
เหรอว้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วหม้อมาแล้วหม้อมาแล้ว
นี่แค่สิงโตแล้วเด็กสิงโตเก่านี่หว่า
หม้อมาแล้วหม้อมาแล้ว
คนเราคบกันเริ่มจากการ
เฮ้ยหม้อนี้ใครอย่าแย่งผมยกนะ
มารอบสุดท้ายไป
ใช่เอกก็เป็นประธาน
เดี๋ยวหม้อนี้ผมยกเอง
อันนั้นเป็นบิ๊กบอสพี่ต๋องอีกที
ไอเอเป็นลูกพี่ผม
สวยจ้ามาดามนุชสวยเมียโกสวยแฟน
เอเป็นประธานบริษัท เป็นเจ้าของบริษัทกูเป็นประธาน
คุณเอก ใช่ไหมคะยังได้จับเนื้อต้องตัวมากกว่าพี่ต๋องอีกพี่ต๋องจับ
ต้องเจาะข้างในต้องเจาะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่เขาแต่เอก
โกนใหม่ดกดำค่ะอ๋อ
ป๊อปไปยืนใกล้มันมันต่อยมึงนะ
ใช่ใช่อัน
เนี่ยไปจับไอ้นอนรอแล้วไม่ขายถังเลย เป็ดต่อยเสร็จเอาพี่เหรอเราก็บอกพี่เหรอไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะพี่ไม่ทันแล้ว
ต้องนั้นเกล คือนั้นเกลเข้าใจไหมว่า พี่ต๋องต้องดูแลอีกที
เฮ้ยมาแล้วมอมาแล้วมอมาแล้วมอมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
มอมาแล้วมอมาแล้ว
นี่ก็ส่องแต่หม้อจังเลย
<laughs> ไป
อ๋อนี่อยากได้หม้อ นี่อยากได้หม้อที่มานี่คืออยากได้หม้อใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ยกหม้อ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 
หน้าหม้อไปเลยครับ
นะคะรับไม่ได้นะ
มาแล้ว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  แล้วยกหม้อไปแล้ว นี่ยกหม้อยกหม้อ <laughs> ใส่หม้อใส่หม้อ เอาดาวดำเหรอ
เดี๋ยวรถเพลงครับ
โอเค
ผมจัดการครับผม
น้ำเยอะมากดูดิ เยอะมากแต่ว่า เราจะใช้อย่างคุ้มค่านะครับเราจะใช้อย่างคุ้มค่า อย่างคุ้มค่าที่สุด เยอะมาก
กี้อยู่เมื่อกี้ยกมือเมื่อกี้
เบอร์กี้เบอร์กี้
ขึ้นเลย อ๋อ
เบอร์กี้
กี้จัดตี้อยู่เมื่อกี้
<laughs> เบอร์กี้
นี่มาตั้งอยู่
อ๋อดีล่ามาแล้ว
ได้นี่ว่ากันนั่งมาเลย
เบอร์กี้เบอร์กี้
ไอ้ยารับไปอยู่ที่เจ้า ที่เราไปกวน เราไม่ได้ ได้ลงมาตาเลย ได้โผล่มาเลย รักกันหัวเราะเด็กฝั่งเดียว ไอ้เรา บ้า ไอ้ว่าไอ้หูตามเรียกว่าที่คนที่ว่าเป็น มาดิเก็บตาไว้เก็บ
เออเบอร์กี้กี้
ไอ้ยา
ไอ้ยา ไอ้ยา
ไอ้ยาไอ้ยาอยู่หัวเราดู อ้าวไอ้ยาอยู่นั่นเลยตอนนี้
ไอ้ยา ไอ้ยา หมดแล้ว
แล้วเราทำน้ำแตกแบบนี้เนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วกินเลยพี่น้ำมนต์น้ำมนต์อย่าไปทิ้งนะน้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์
แหลมแหลม
กินเลยน้ำมนต์น้ำมนต์
แหลมอาปากเนี่ย
น้ำมนต์น้ำมนต์
เอาดิ
มากินสกปรกปะเนี่ยจะเปิดไหม
อะไรมันสกปรก
น้ำมนต์น้ำมนต์
ได้ใบหนึ่งครับพ่อ มอใบหนึ่งมา
เดี๋ยวเขาหาว่าหนูเอาโควิดมาแพร่ อาจารย์เป็นคนร้อยเอ็ดนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะคุณเจนี่มาอีกแค่
น้ำมนต์น้ำมนต์กินน้ำมนต์ยัง
กินแล้วกินแล้ว
มีน้ำแตกอยู่นี้
มันสัญญาแล้วว่าถ้ามันโบตองพาผมขึ้นเครื่องบิน
นี่น้ำแตก อ่ะเปิดฝากินเลยพี่น้ำมันขวดมันแตกแล้ว น้ำมนต์น้ำมนต์แบ่งที่ต้อกินด้วยกินน้ำก่อนน้ำมนต์ อะไรอ่ะ น้ำมนต์
เครื่องบินผม
อืม
ไม่พอป่ะ
อ่า
ไอเฟิร์นไอเฟิร์นเมื่อคืนไอเฟิร์นตื่นยังไอเฟิร์นนอนยัง
เฮ้ยกินหมดเลยอ่ะ
วิ่งก่อนนะ
เอาไม่แบ่งมั้งอ่ะ
ไม่ใช่วิ่งหนีนะ
<laughs> เอาไม่บอก เอาไม่บอก
แหมขยี้จังนะเจนนี่
เออ
เจนนี่พีพีขยี้จัง
พี่จ่องมันขอโทษนะคะเรื่อง แต่ว่าก็แค่เล่น
ใช่ใช่บอกคนมาขอโทษแล้วอะไร
ยินดีต้อนรับครับพี่
นี่หมดรถ
อ๋อใช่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 
ได้เสร็จยัง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกผมจะไปก่อน
ไปก่อนเลยพี่
ได้รอแป๊บนึง เดี๋ยวจะให้อนุโมทนาสาธุ
พี่เฟิร์นไม่ไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวให้สาธุหลวงตานะเดี๋ยวทุกคนไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อ่า
ทุกคน
อย่าเพิ่งไป
นี่มาตรงนี้
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปเลยอย่าเพิ่งไป
มาตรงนี้มาตรงนี้
มาหน้ากล้องหน่อยค่ะ
เรียกมาก่อนเร็วเรียกมาก่อน
ไปคุณไปก่อนเลยคุณไปหน้า
ใครขวดน้ำเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
กล้องก่อนเลย
FC ทุกท่าน
ทะเบียนรถก็น่าซื้อนะพูดถึงนะ
เนี่ย
เป็นไง
FC หลายท่านเม้นมาทะเบียนรถก็น่าซื้อ
บอกใช่ไหม ทะเบียนรถเป็นไง
ใช่
ดี
ทะเบียนรถก็โอเค
จับมือเรา
เออ
อยู่นะ
จับมือแบบเอกที่คุงนะเนี่ย
ไปหาเอกหน่อยค่ะ
กูไม่เคยอวยใครแล้ว
จริงเหรอ
28ที่นั่งตรงนั้น28 ที่นั่ง
เอกถ่ายรายการกับ
หนูสวยละ
น้องเมาส์อยู่
คนดีค่อยชม
หนูสวยป้าป้า
28 ที่นั่ง
เป็นน้องของ
ป้า
นี่นะ
น้องชายแท้ๆของ
หนูสวยไหม
แคปได้เลยนะฮะ ทะเบียนรถนะฮะ
ป้าหนูสวยไหมคะ
ช่วงนี้คือเรา
มึงไปเถอะยายา
เจนนี่พีพี
ที่เขาตาม
ไปแกล้งโกตองช่องหมอปลาแน่ๆแน่นอน
หลวงตาชื้นหลวงตาชื่น
แน่นอนฮะ
เออเดี๋ยวไว้
หลวงตาชื่นมา
ป้าเขาบอกว่าขอเป็น
1 เดือน
หลวงตาบุญชื่นนะฮะ
แฟนหนูได้ไหมขอจีบหนูได้ไหมหนูไปถามโกตองก่อนเลย
พี่จรัญ ทะเบียนออกหรือยัง
จริง จริง
ยังไม่ออกเลยเหรอตั้งแต่ตามมานะ
นี่เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะเร็วขอบคุณพี่เขาไปไหนกันหมดแล้ว
อะไรจะพูดอะไรอ่ะผมพูดอะไร
หนูพี่โน้ตพาเขามาขอบคุณหลวงตาก่อนเร็วไปไหนกันหมดแล้วทีม
เดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวผมบอก
หนูก็เลยบอกว่า
นี่ ไม่อ่านว่าอะไรพี่ไม่เห็นนะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
อ่าน
มึงเอาไหมล่ะไม่เอาให้กู
มาขอบคุณมาขอบคุณพี่เขาก่อน
อ่านว่าอะไร อะไรลูกเปิดปัตตานีอะไรไอ้ปัตตานี
ป้าหนูสวยไม่ได้ channel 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 channel
อาดัน
อ่ะเรา
เรายังไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยนะ
ว่าวฉะฉานใช่ไหมพี่
มาตรงมาสวยอะไรอะมาจุ๊บนี่มา
คือว่าวฉะฉานใช่ไหมถามคุณต๋องเอาเอกไปกราบ
เร็วพี่อ้วนมาเร็ว
หลวงตาไหมครับพี่
มาตรงมาสวยอะไรมาจุ๊บนี่มา
ไปไหนกันหมดแล้วเมื่อกี้
แล้วให้ใครมาขอบคุณหลวงตาหน่อยเนาะ
บอกให้นะคะอย่าไอ้นั่น
ไม่ใช่
มาทำนิสัย
คือเอาเอกไปกราบหลวงตาด้วยนะ FC หลายท่านถาม
ไป เข้าเลย เข้าเลยพี่เข้าเลย
เอาเอกไปกราบหลวงตาด้วยนะ
รบกวนทุกคนยืนหน้า
หลวงตาบุญชื่น
ทุกคนไปยืนหน้ากล้องเร็วมาขอบคุณหลวงตาหน่อยเร็ว
กล้องได้ไหมคะ
หลวงตาบุญชื่นครับ
สาธุหลวงตาหน่อย สาธุหลวงตาหน่อยเร็ว
มาใครมาขนเมื่อกี้เรา
ไปหมดเลยไปไหนก็หมดแล้ววะเมื่อกี้เยอะแยะเลย
มาพี่เอี้ยง
แอดแหลม
พี่เอี้ยงเข้าเลยผมถ่าย
ตาม
พี่เอี้ยงมาเร็ว
พี่ตามมา
อยู่ไหน
สาธุ
ป้าเดี๋ยวเอาน้ำขึ้นหลัง
ขอบคุณ
สาธุอะไรไม่ต้องขอบคุณให้หลวงตา
เอาไปยืนดิ
สาธุ
นาดาน
สามครั้งสาธุสามครั้ง
สาธุสามครั้งนะ
พร้อม
ป้าเราไปกี่โมง
อ้วนทำดี
อ้วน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 
รอหมอฟ้าอยู่
โอ้โห
ตลอด
ตลอดอ้าวพร้อมกัน
1 2 3
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
สามิ
เห็นไหมคนเป็น
ใช่ โอเค
มาดามอย่ายอมนะคะสู้
ตีไม่ทิ้งเขาตีทิ้งตีทิ้ง
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่จรัญขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ไม่มีทางยอมค่ะ
ครับโอเค
ถ้าเถียงกับผัว
ขอบคุณ
นะครับ
นะคะ
คุณพี่จรัญด้วยนะ
ครับ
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 ครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาอีก
แต่ไม่ ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ตอนนี้หลวงตาท่านจะจังหวัดไหน
พ่อครับพ่อครับพ่อ
ถึงไหนแล้ว
วัดอะไรแล้วเมื่อกี้ไล่
เวียงคอยค่ะ
เวียงคอย เดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวผ่านแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่
พ่อครับ
วัดเวียงคอย
พูดนะพ่อ
เมื่อกี้พี่ไปมายังอยู่ตรงนี่
ไม่เดี๋ยวเราไป
โอเค
บ๊ายบาย
ครับขอบมากครับขอบมากครับ
เมื่อกี้ลง
ป้าทำบุญนี่พ่อ
พี่
ทำบุญนั่น
ว่า
ขอบคุณครับ
ทำบุญไหน
เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะไป
อ๋อน้ำเขาขนเขามาจากมา
น้องเกลสาธุสาธุค่ะ
ไปไหนมา
ขนมารองที่กองอยู่ที่ในวัด
น้องเกลไม่ต้องไปฟังพี่ต่องมากนะคะฟังมาดามพอแล้ว
โอเค แหม ไอ้นี่ขวัญใจไอ้นี่
เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์ใน TikTok นะ
มาดามใครไม่ข้างมาดามเห็นไหม
เบอร์
channel
เขากล้องหน้าไปย่า
บอกให้ค่ะเมียต้องเป็นใหญ่
กลับกล้องหน้าไปย่านี่ตอนนี้กลับกล้องหน้าอยู่
เขากลับหน้ากัน จะเรียกให้บางหลังให้ได้เลย เอาเลย
วัดถึงวัดแล้ว
ทะเบียนรถนี้
ขอบคุณ
ถึงวัดแล้วนะ
1 เดือนตามหลวงตามา1 เดือน
มึงก็รู้ว่ากูดื้อ
ขอบคุณนะครับ
ยังไม่ออก
ไปก็เอากูไม่อยู่หรอก
ขอบคุณ
เลขนี้ยังไม่ออกใครแคปทันแคปไปเลย
มึงก็รู้ว่ากูดื้อ
คนดูที่126คนครับที่ยังเหนียวแน่น
ตัวสองกลัวอย่างเดียวค่ะ
ขึ้นแล้วใกล้แล้วขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
กลัวอย่างเดียวกลัวอะไร
ขอบคุณนะครับ
ย่ามาแล้ว
ฝากช่องพี่หมอเกตด้วยนะครับ
กลัวเมียค่ะบอกเลย
โอเคฝากไว้ด้วยนะ
แล้วก็ ฝาก
ฝากไว้ด้วยนะ
ผมก็ขึ้น
เขาไม่ได้
แล้ว
สิคะ
ก็ฝากเพจ
เขาเรียกว่าเกรงใจเมียค่ะเขาไม่ได้กลัวเมีย
แพทย์หญิงเกตกมลด้วยนะครับ
ครับฝากไว้ด้วย
นะคะเกรงใจเมีย
ครับขอบคุณนะครับ
ใครเกรงใจมึง ใครเกรงใจมึง
เกรงใจเมียค่ะ
อ่ะก็จบแล้วฮะ
จบนะครับไปอีกช็อตหนึ่งนะวันนี้ขึ้นถ่ายมาสองช็อต
จะออกงวดนี้แหละใช่ไหม
ถ่ายเท้า
ออกงวดนี้
ไอ้อ้วนร้องเพลงเรียบร้อยเลย
นี่ น้ำ2 คันรถ นี่ฮะ เยอะมาก สาธุ นี่ฮะ พี่อุงวดนี้นะ40อะไรเมื่อกี้404อะไรวะ
4040
ไม่ใช่4000467
ใช่ทะเบียนรถนะ
ใช่ทะเบียนรถเมื่อกี้